แล้วเราก็มาถึงที่พักคืนแรกรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ดี
ถ่ายใกล้ไป
อย่า
นี่คือวิวหน้าบ้านกูนะ
สวยปะ
ทำไมไม่เอาพี่
เออ นี่เอาไหมเอาไหม
รอบนี้เราไปแบบว่า VIP นครชัยแอร์ ไปกับที่รักด้วย นี่กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ นี่คือบรรยากาศก่อนเข้าไร่ชาลุงเดชนะคะ อากาศประมาณ 15 องศาหมอกลงทางเข้านี่ก็ชันมาก โหแบบหมอกแน่นมาก ถ่ายรูปมันจะติดคนว่ามีแต่หมอก ในหน้า แล้วข้างหลังก็คือ ชาวแก๊งเรานะคะ ทางลงก็จะชันประมาณนี้ หมอกสวยมากเลยจ้าแม่ 8:30ที่ไร่ชาลุงเดช นี่บรรยากาศข้างหน้าไร่ชา แล้วเราก็มาถึง ที่พักคืนแรกคือ ว้าวดาแม่แตงนะจ๊ะ นี่คือวิว รอบๆนะจ๊ะที่พักคืนแรกของเรา รู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ดี
ถ่ายใกล้ไป
เออ อย่า เหนื่อย
ได้บ้านพักที่ไหนตรงไหนห้องไหน
ห้องโน้นบ้องบ้านไม้
อ๋อไม่ได้ตรงกระโจมใช่ไหม
ก็จองบ้านไม้จะได้กระโจม
ขอนั่งด้วย
ไม่ไหวแล้วจ้ะอยากกินหมูกระทะแล้วไปเจอกันตอนแบบกินหมูกระทะวายเขาให้กินชิมฟรีใช่ไหม ไหนลองกินดิ
ใช่ อร่อยมากหวานเจี๊ยบ
มึงชอบหวานใช่ไหมไม่ที่นี่ไม่มีสาโทนะนี่มึงจะอย่างนี้ไม่ได้นะยาดองยาดอง
กูกินได้หมดค่ะ
<laughs> มีแต่ไวน์นะที่นี่เขาต้องกินไวน์กันเขาไม่กินหรอกนะยาดองยาดองอ่ะ
เรานอนบ้านชมวิว
นี่เปิดประตูไปก็ เย่ เฟี้ยวเฟี้ยวบอกเลยว่าเฟี้ยว ตื่นเช้ามาก็จะเป็นแบบ เฮ้ย วิวดีมากแต่ร้อนหน่อยกลางวัน อันนี้ก็คือที่พักห้องเน่กับฟ้าจ้ะ ก็คือเอาของมาคืน
นะ
เป็นไงห้องนอนเป็นไง
ดีค่ะ
เจอกันกี่โมง 5 โมงเลยเนาะ โอเค บ๊ายบาย
ไลน์บอกกันก็ได้
ทำอะไรอ่ะ
ถ่ายคลิป
อยากรู้จังไม่ใช่
เฮ้ยเบาๆนะเว้ยกูได้ยิน
เฮ้ย
นี่คือวิวหน้าบ้านกูนะ สวยปะ เห็นภูเขา ต้นไม้ อันนั้นคือแปลงกะหล่ำนะคะ แล้วเราก็กินหมูกระทะตอน 5 โมง
เฮ้ยพระอาทิตย์หล่น
ท่ามกลาง พระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดิน
พระอาทิตย์หล่น
แล้วก็มากั้งกินหมูกระทะกับเพื่อนๆ
อ่ะ ฉีกหมูฉีกหมูใส่นี่
นี่คือหมูในราคา 450 บาท
แต่ว่า
แต่เรา แว่า
แป๊บนึง เราเตรียมการมาอย่างดีโดยการที่เราแวะแมคโครตั้งแต่6 โมงเช้านะคะแม
นี่
่
วันนี้เรามาทำอะไรเนี่ย
มาจ่ายตลาดที่แมคโครจ้า
แมคโครเชียงใหม่นะ อันนี้เรามาซื้อของกินไปขึ้นบนดอยนะคะ กลัวจะกินไม่จุก็เลยมาซื้อเพิ่ม
ไม่มีหมูเด้งกันหมูก็แบบจากแข็งๆมันก็จะแบบละลายพอดี
มี ให้จุกๆไปเลยจ้า
พร้อมกินพร้อมกิน
มาเขียวพอดีกำลังเขียวกำลังแบบว่าตุ
และตอนนี้ก็คือบรรยากาศตอนคืนนะคะ หน้ามันมาก
หัวก็มันค่ะ
ไม่ขายให้คือให้ฟรีเลย
ความจริง เนาะขีดละ50 บาท
เฮ้ย
ย่างให้ด้วยดีกว่า
อย่าให้มันไปพูดอย่างนั้น
ทำไมหรอ
อย่านะเดี๋ยวไปพูดจริง
เดี๋ยวอิทธิฤทธิ์
เขาไม่ได้กิน
อิทธิฤทธิ์ตาลอยแก้ว
ทำไมไม่เอาพี่
เออ นี่เอาไหมเอาไหม
ใส่ผงชูรส
กินยังไงก็เค็มวะ
ไม่เค็มเลยอร่อย
ไม่ต้องเป่า
สร้างที่เหลือตอนจะ4 ทุ่มนะ
ของเขาดีจริงๆบอกเลย
หมูเหลือเต็มเลย
คือกูเติมน้ำเปล่า 2-3 ขวดแม่งก็ไม่หายเค็ม
มันแรง
คือเติมน้ำเปล่า 2-3 ขวดแม่งก็ยังแบบกลมกล่อม
เออ จริงยังเค็มอยู่
อันนี้ชมหน้าคนกึ่มๆนะคะ
นี่คือแบบ
ไม้ทองคำไปอีก
คือรีสอร์ทเขารอคนแบบนี้แหละ
คนที่หลอกง่ายอย่างเราอะ
เขาอยู่ได้ก็เพราะ
อะไรก็อร่อยไปหมด น้ำซุปแม่งยังอร่อยเลย
น้ำเปล่า
ไอ้ผงถ่านลงมันยังอะไรดูดิ ไปแล้ว บ๊ายบาย
ไม่
Good night
ต้องแบบยูทูบเบอร์ป่ะ
เออคิวเทลป้า
น้ำเป็นน้ำ
ไป ดูสวนส้มกันจ้า เรากำลังจะไปฟาร์มดอกไม้กันนะคะ มาถึงไอเลิฟฟาร์มแล้วนะคะ สภาพอากาศเป็นยังไงบ้างวันนี้
ร้อนค่ะ ร้อนกับร้อน แต่ก็จะพยายามถ่ายให้มันได้แบบอากาศติดลบ น่ากินมากเลยจ้า
อันนี้ข้าวซอยอะไร
ข้าวซอยไก่ตุ๋น
ของเราเขาซอยเนื้อเว้ย
กูที่สั่งเนื้อเบิ้ลเลยครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อไม่ใส่ผัก
เฮ้ย
ทางก็จะแบบว่า adventure นะคะ
อุ้ย
แต่ก็ใกล้ถึงที่พักแล้ว แต่ก็ต้องนั่งรถกระบะ four wheel ไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวคอยดูกัน
นี่อวดหรืออะไรที่พูด
เราก็ต้องพูดแล้วก็มีคอนเทนต์ไงที่รัก โอ้ จะเดินทาง
ไปไหนคะ
4 กิโลไปที่พัก
ขึ้นไปบนบ้านฝ้ายโฮมสเตย์
4 กิโลแต่ 40 นาทีนะ
บ้านฝ้ายโฮมสเตย์ค่ะ ดอยผาสามเหลี่ยม
อุ้ยหนาวหนาวหนาวไหมเพื่อน
หนาวมากเลย ร้อนค่ะ ร้อนกับร้อน
นี่คือวิวข้างทาง
หมู่บ้าน หมู่บ้านห้วยกุมกับ
หมู่บ้านกลับมาแล้วนะจ๊ะ เอาไงรีวิวดิ
สวย
แน่จริงป่ะเนี่ย
อาหารมื้อค่ำ
เจ้าจ้า
เจ้า
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า
มาทำอะไร
มาดูหมู
บาริต้านะคะ
เช็คก่อน
<laughs> เก่งจริงฉีกซองใส่น้ำร้อนเนี่ย ส่วนเพื่อนเราก็จะ หาคอนเทนต์ในการทำ IG แต่ละวัน
ไอจูเบอร์
นี่คือทุ่ง ดอกเก๊กฮวย แล้วเขาก็มาซื้อเก๊กฮวยกินกัน อร่อยไหม สดเลยอ่ะ มันรสชาติมันมีความมันมีกลิ่นเก๊ก
มันมีความเก๊กฮวย เราอยากกินแบบนี้นะ
มีความเก๊กฮวยอยู่ เหลียงไปไหนต่อคุณฟ้า
นี่ก็มีน้ำตาลเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่เฮือนม่วนใจกันนะคะ
เดี๋ยวเดินเข้าเมืองแล้ว อาหารพื้นเมืองเรา ออเดิร์ฟเมือง แคบหมู
นักรีวิวที่ดี
อร่อยอ่ะ ที่พักเราวันนี้นั้นก็คือแอลนิมมานะจ๊ะ ใช้สิทธิ์เที่ยวด้วยกัน แล้วก็คือรับคนนี้มาผู้ยากไร้ เข้าไปไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ไปซะ นี่ที่พักสองคืนนี้จ้ะ มานอนในเมือง ไอ้อ่างล้างมือก็จะอยู่ข้างนอก อันนี้คือห้องน้ำนะจ๊ะ บาย ลุงขายยังไงคะ
ไม้5 บาทครับ
นี่น้ำจิ้ม มันเหมือนหมูเต๊ะเธอ
ดูไม่เผ็ดแต่เผ็ดนะคือเผ็ดนะ
เผ็ดลึกๆอ่ะ ลูกชิ้นน่ะอร่อย
ไม่อร่อยจริง
ลูกชิ้นน่ะอร่อยด้วยนุ่ม
ไม้ละ5 บาทเองนะคะ ดูธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาจริงรสชาติ
สุดยอด
อร่อยจริงๆ คือจะบอกว่าแบบอร่อยทุกอย่างอ่ะ คือจริงๆมาตลาดเดียวจบเลย จบเลยได้กินทุกอย่างไม่ต้องไปไหนแล้ว
มียำมีขนมจีน มีขนมปัง มีปลาหมึก
วันนี้เด็ดมาก ร้านอะไรนะหมึกคาเฟ่อยู่หน้าตลาดเลย
ร้านโกหนิงปาท่องโก๋ไดโนเสาร์นะคะ
กระติบอะไรเหรอ
ก่อนกลับกรุงเทพนะคะ ก็เลยมาแวะ ร้านกาแฟ
ไม่จบ
ไปแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบิน แล้วเราก็กลับบ้านนะ บ๊ายบาย
กลับแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ชัว
<laughs>